เฮ้ย นี่งานศาลเจ้า จำลอง นพรัตน์ก็นพรัตน์เถิด อันจิตรกร ใช้อารมณ์ ผสมสี นักดนตรี ใช้อารมณ์ ผสมเสียง นักพูดใช้อารมณ์ผสมสำเนียง อยู่บนเตียงใช้อารมณ์ผสมพันธุ์ เมืองจะทับเราไหมเนี่ย โอ้ โอ้กูจะประคองอะไรชีวิต
เสด็จพี่เพคะ
อะไรจ๊ะ
ทำไมมือเสด็จพี่เย็นขนาดนี้เพคะ
สงสัยพี่จะตายนานแล้ว พี่เพิ่งล้วงน้ำแข็งมา ขนลุกขนลุก
ไปโดนใครเขาก็ขนลุกทั้งนั้นแหละ
พระน้องนางเอ๋ย
เพคะ เสด็จพี่
พี่เห็น อะไรจ๊ะ
ตั้งแต่เสด็จพี่ก้าวพระบาทเข้ามาในห้องของหม่อมฉัน หม่อมฉันได้กลิ่นเหมือนหมาเน่าเลยเพคะ
สงสัยจะมีหมาเน่าตายตามแถวนี้แหละ พระน้องนาง
เพคะ
พี่ โอ้โห เห็นเธอแล้วมีอารมณ์เหลือเกิน แม่คุณเอ้ย อุ้ยลงเร็วเร็วเร็ว แม่นางอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
หม่อมฉันอายุยี่สิบสองแล้วเพคะ
ยี่สิบสอง ยังสูงขนาดนี้เลย นี่ถ้า
กำลังเจริญวัยเพคะ
ใช่ อันนี้กูเตี้ยแล้วมึงพิการนะเนี่ย
เสด็จพี่
จ๋า
ในเมื่อเสด็จพี่มานะ หม่อมฉันอยากจะยนชมเสด็จพี่เหลือเกินไปค่ะ
พระน้องนางอยากจะเห็นหน้าเสด็จพี่ เอา
ถ้าหม่อมฉันเดาไม่ผิด เสด็จพี่นะ คงสูงพอๆกับทูลไทยใช่ไหมเบคะ
ช่างกล้าพูด
คงจะผิวขาวเหมือนทูลไทยใช่ไหมเบคะ
อยู่กล้วยยังไงอย่างนั้นเลย
ถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันขอยนชมหน่อยนะเบคะ
จะยนสักกี่โชมก็ตามใจเถิด ตายเป็นลมซะแล้ว น้องนาง ตกใจความหล่อพี่หรือ